สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มิวค่ะ
เรเน่ค่ะ
เป็นหมอโบค่ะ
เป็นพี่สิตาค่ะ คุณหมอสิตา
ก็เริ่มเรียนรู้กันตั้งแต่ ได้เออได้บทครั้งแรกแล้วก็รู้ว่าเล่นด้วยกันใช่ถ้าเป็น มิวมิวก็จะรู้สึกว่าคือมิวจะมีเหมือนเป็น มิวอะจะเริ่มเป็น character ในบทตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้สึกว่าเราได้เล่นกับใครเราจะมีอะไรบางอย่างที่มันจะออกมาเองว่า ทำให้คือทำให้เขารู้สึกว่าเชื่อใจในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชื่อยังเชื่อยัง
ไม่รู้ <laughs> เชื่อว่าหรือว่าไม่
ก็แต่แต่เมื่อกี้ตอนที่ตอนตอนที่พี่แอนพูดถึงเรื่องแบบทำความรู้จักกับคู่ของเราใช่ไหมมีจังหวะซิทคอมเกิดขึ้นเยอะ <laughs> บอกว่าเนี่ยต้องไปส่องอะไรนะต้องไปส่องไอจีของของคนที่ของคนที่จะเล่นเป็นแฟนเราเนี่ยทุกวันแล้วเราก็หันมาปุ๊บ
ไม่เพราะว่าเขาบอกว่าคือด้วยความที่พอเหมือนในตัวคือในตัวที่แสดงอ่ะคือเราเป็นแฟนกันโดยที่แสดง
อืม
เออแต่ในชีวิตจริงคือเราไม่ได้เป็นอะไรกันทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเรารักเขาจริงๆหรือว่ารู้สึกกับเขาจริงๆแล้วก็คงต้องหาวิธีว่าทำยังไงดีพี่แอนเขาก็เลยแนะนำว่าลองไปส่องไอจีเขาหรือไปดูหน้าเขาซ้ำๆให้เรารู้สึกว่าเราชอบเขาจริงๆนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นแนวทางหนึ่งที่อาจจะ ทำได้หรือทำไม่ได้ก็ลองไปทำดูได้แต่ของหนูอ่ะคือหนูกอดอะไรบนเรื่องปกติอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันก็รู้สึกเหมือน relax อยู่แล้ว
อืมใช่ใช่นี่นี่มีความรู้สึกว่าตั้งแต่ที่รู้ว่าเรา จะได้เล่นด้วยกันอะเราก็เหมือนเหมือนมันจูนกันตั้งแต่ตั้งตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วเหมือนเราก็พยายามเหมือนแบบสนิทกันเพราะเราก็เคยคุยกันแบบตอนที่แบบเรานั่งรถไปด้วยกันเนาะเราก็เคยคุยกันว่าแบบ
อืมอืมอืม
เออเราอยากจะทำความรู้จักกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยว่าก็ถามแบบคุยกันเรื่องแบบชีวิตเรื่องแบบอะไรสัพเพเหระเพื่อแบบทำความรู้จักกันจริงๆเพราะว่าอยากจะ
อืม
ให้ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติจริงๆอยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นแบบ nature ของของเราแล้วก็แบบพอเราได้ทำความรู้จักกันอย่างเงี้ยก็
อืมอืมอืม
ก็สนิทกันมากขึ้นจริงๆเข้าใจกันมากขึ้น เราก็สนิทกันตั้งแต่วันนั้นแล้ว เราก็สนิทกันตั้งแต่วันนั้นแล้ว
แล้วถ้าพุ่มกลับได้ไหมคะเขาให้เข้าซีน love scene อะ
อ่า
อะไรนะ
คือจำไม่ได้
หมายถึงผู้กำกับไหมไม่แต่หนูอะคือรู้สึกว่าพอพอเรารู้สึกว่าเราได้คู่คนนี้ใช่ไหมแล้วคือมันจะมีอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เราสามารถจูนติดได้เราต้องไปใน
อ๋อ
way ไหนที่แบบ เหมือน เหมือนมันจะมีความบางอย่างที่เราเห็นนะว่าโอเคเราต้องเข้าหาเขาในรูปแบบไหนเข้าหาเขาใน ได้ถึงเลเวลไหนหรือว่าคือเข้าไปโดยที่ไม่ได้จู่โจมเขาหรือว่า แบบเออคนวันนี้จู่โจม <laughs> เราจู่โจมเหรอเขามองหน้าเมื่อกี้เราจู่โจม
เราเล่นเราเล่นเรา
แบบว่าโอเคเราสามารถแบบ เหมือนแตะเขาได้นะเล่นกับเขาได้นะอะไรเงี้ยเออเพราะว่า ด้วยความที่สมมติถ้าคนเขาไม่โอเคอ่ะคือคือเขาก็จะมี space
body language มันจะออก
อ่าใช่เออใช่มันจะชัดอะไรเงี้ย แบบเราอะเป็นคนชอบแตะด้วยเออแล้วมันก็จะเริ่มไปเองมันก็จะ อ่าโอเคได้เออได้แหละมั้งเราก็จะเริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มเยอะขึ้นเริ่มเยอะขึ้นอะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบ
เออ
เป็นคนค่อนข้างติด
เออ
skinship นิดนึง
นะ ใช่ไหมเราเป็นคนแบบไหนเราเป็น skinship ไหม
จริงนี่นี่นี่เป็นคนเป็นคน skinship แต่ว่า selective คือกับบางคนเท่านั้นอะไรเงี้ยคนที่เราเหมือนแบบเปิดให้เข้ามาปกติจะแบบมี boundaries
ได้เข้าแล้ว
<laughs> ปกติจะมี boundaries เล็กๆอยู่แล้วอย่างเงี้ย
คือมันเป็นสิ่งที่เราเล็งไม่ได้
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ทุกคน แต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบปิดแบบกำแพงหนาอะไรเงี้ยแต่แค่แบบมันจะมีมันจะมีเส้นอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าคนรอบข้างก็จะก็ก็จะเห็นว่าเหมือนแบบอ่ะก็ต้องแบบค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่คือทุกวันเราก็เรา
แล้วก็ทำอยู่ตลอด
เราเราว่าเราก็ทำอยู่ตลอด
แล้วก็ทำอยู่ตลอดแต่ตอนนี้ในหัวก็แล่นอยู่ตลอดอันนี้มีอะไร
ไม่คือตอนที่พี่แอนตอนที่พี่แอนพูดตรงนั้นอะคือเราคือเราสองคนอยู่กันอย่างนี้แล้วอะ แล้วเราก็แบบ
แล้วคิดว่าพี่แอนก็มองเห็นไหม
เขาเขาก็ขำหนูเห็นหนูเห็นพี่แอนกับพี่ติ๊กขำอยู่ อืมเราก็เออตั้งแต่เหมือนพอเราพอเราได้เอ่อ บทบาทมาเนาะว่าเราว่าว่าว่าเราจะได้แสดงเป็นเอ่อ
อืมอืมอืม
character นี้แบบทั้งคู่อย่างเงี้ยเราสองคนก็หันหน้าแบบเข้าหากันแบบคุยกันทันทีเลยว่าเหมือนแบบเอ้ยยังไง navigate ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอามีเวลาที่แบบนั่งคุยกันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อืมอืม ก็รู้สึกว่าคือได้เปรียบกว่าเพื่อนเพราะว่าเหมือนมันมีความเหมือนนิสัยส่วนตัวของหมอโบมันจะมีอะไรที่ตรงกับมิวบางอย่างแต่ไม่ใช่ทุกอย่างนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมิวกับโบมีนิสัยที่คล้ายๆกันบางอย่างแล้วพอมาเจอพี่สิตาด้วยความที่นิสัยแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราชอบคนนิสัยแบบนี้แล้วมันก็เลยกลืนเหมือนกลืนตัวละครตัวนั้นไปได้
อืม
โดยง่ายๆคือให้ซ้อนกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าชอบนะรู้สึกว่าเป็นคนฉลาดเนี่ยได้เป็นหมอ
ผลตัวละครตัวละครสิตาก็คือมีความคล้ายมีมีความคล้ายกับเราเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเหมือนกันที่แบบอย่างของของเราสองคนมันน่าจะแบบเราเราจะกลืนตัวละครเข้าไปเข้าไปง่ายง่ายกว่าแต่ก็ก็ต้องของฝั่งหนูก็คือหนู
อืม
research เยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดูว่าเหมือนแบบเพราะว่าเขาเป็นหมอ ซี วี ที ใช่ไหมคะซึ่งมันก็แบบ ยากนิดนึงเราก็ไปดูว่าเหมือนแบบหมอเอ่อหมอหัวใจเขาเขาทำยังไงแบบ behavior เขาเป็นยังไงแบบเขาปกติเราเขาเขาเรียนมามากขนาดไหนแล้วก็ character ของเขาเพราะหมอแต่ละแต่ละแผนกเขาจะมี character ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไป research ไปดูไปแบบดูนู่นดูนี่มาอะไรอย่างเงี้ยพอสมควรก็สนุกดีค่ะได้ทำความรู้จักตัวละคร
อืม
และคนข้าง
และและคนข้างๆ
แล้ว ถ้าเป็นหมอโบชอบกอดรู้สึกว่าชอบกอดแบบรู้สึกกอดแล้วรู้สึกแบบรู้สึกอบอุ่นก็ชอบกอดเพราะรู้สึกว่าได้รับความอบอุ่นแบบมากๆแล้วก็ชอบตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันเหมือนนิสัยของมิวด้วยชอบกอดค่ะชอบกอดไอ้เนี่ยเหรอว่าพี่สิตาค่ะ
ๆดูนี่ เอาพี่จิตาพี่จิตา พี่จิตา ในเรื่องค่ะในเรื่อง
ก็ ชอบให้เขากอดแต่บางทีบางทีก็กอดเขาแล้วแต่หนูหนูว่าหนูเป็นคนที่แบบเอ้ยสิตาเป็นคน <laughs> หนูว่า
คืออันนี้มันอินมากจนแบบว่าเอ๊ะแยกตัวเรากับตัวละครไม่ได้ใช่ไหม
เอ๊ะ เพราะมันซ้อนกันอยู่ค่ะ
ไม่แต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 ่นี่ก็จะนี่นี่ก็จะมี
มันซ้อน
moment ที่เหมือนแบบบางทีเราก็แบบหรือเราหนาวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปแบบไปคอเคลียร์เขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่
เฉพาะตอนหนาว
หนาวบ้านนี้หนาวมาก
ก็ก็อ้าง ก็อ้างไปอย่างนั้น
เอ้ย หนูเป็นตัวเล็กตัวน้อยเลยเห็นไหม
เออเขาจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยของเราเราให้เขาเป็นตัว
อืม
ได
ได้้ ก็ <laughs> เราสองคนก็เล่นเป็นหมอ เรื่องแรกนะคะเล่นเป็นคุณหมอก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็เอาจริงๆรอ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 ติดตามเพราะว่ามันก็แบบกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเออใช่มา
ใช่จะเป็นแนวแบบน่ารัก
ฟินกับความรักของเราสองคน
แล้วก็ฝาก ฝากหมอเปรมกับพี่แพทด้วย
<laughs> ใช่
ไม่พี่แพทสิน้องแพทน้องแพทเพราะเราเป็นพี่โบ
อ๋อใช่ค่ะเป็นน้องแพท
น้องแพทใช่ใช่เป็นน้องแพท ใช่แล้วก็ฝากทุกคนในเรื่องด้วยค่ะทุกคนน่ารักแบบน่ารักมากทุกคนคือสนิทกันทุกคนแล้วในเรื่อง
ใช่ ใช่แล้วก็แล้วก็ทุกคนรักตัวละคร
มากๆใช่
มากๆ
แต่แฟนๆเขา
อืม
รอติดตามพี่หมอสิตาอยู่ว่าแบบจะหน้าตาเป็นยังไง
โหพูดเลยพูดเลยพูดเลยแบบ
จริงเหรอ
พี่หมอสิตาจะได้แบบอืมออกมาแล้วก็หมอโบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
ตามที่หวังแน่นอนเพราะว่า
สมการรอคอยไหม
เราอะยังรู้สึกทัชใจกับคนที่เรเน่ได้เป็นพี่สิตาเพราะเรารู้สึกว่าเราอะคือรับรับรู้ถึงความที่เขาเป็นพี่สิตาจริงๆแล้วรู้สึกว่าพอเราเป็น
คือเรารักเขาจริงๆแหละ
พอ ไม่มัน ไม่ใช่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าพอ เออพอเราอินมากๆเรารู้สึกว่าเอ้ยมันคือรู้สึกรับรู้ได้เงี้ยเราก็เชื่อว่าคนดูก็รับรู้ได้เหมือนที่เรารับรู้ได้เหมือนกัน
อืม
อืม
ของหนูคือตอนตอนอ่านเอ่อซีรีส์เนาะเราไปอ่านซีรีส์เอ่อ original มาด้วยอันแบบเรื่องเรื่องของเราสองคนอะแล้วก็เรื่องพิษรักด้วย
อืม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 
แล้วก็ตอนอ่านอะคือเห็นเป็นหน้าโบอะเห็นเป็นหน้าโบเลย <laughs> เห็นเป็นหน้ามิวเลยแบบเห็นเป็นเลยเป็นแบบมีภาพอยู่ในหัวเป็นแบบเป็นมิวเลยก็ หนูว่าผู้กำกับค่อนข้าง cast มาตรง character พอสมควรนะคะ
<laughs>
<laughs> ล้อเล่นก็เดี๋ยว
รอติดตามค่ะ
รอติดตามค่ะก็จะทำให้เต็มที่ค่ะทั้งคู่แล้วก็ทุกๆคนด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
มือมือมือ
นี่ไง
หมายถึงมือ
<laughs>